สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสอง และทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุกสี่ล้อกลางเข้าใหม่ครับ เป็นรถบรรทุกสี่ล้อ ISUZU ขายหัวคัสซีครับ รหัสคัสซี NHR หกเก้า อี ครับ รหัสเครื่องยนต์ สี่ เจ จี สอง หนึ่งร้อย แรงครับ รุ่นนี้มีพวงมาลัย power ครับ หัวสวยบางเดิมครับ ภายในครบสมบูรณ์ ระบบแอร์มีครับ ช่วงล่างใหญ่ หลังเพลาลอยครับ หากเพื่อนๆสนใจรถบรรทุกสี่ล้อไว้ใช้งาน นำไปต่อเทรลเลอร์ต่อดัมหรือกระบะบรรทุก คันนี้พร้อมใช้ครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอน ภาษีเต็ม หากเพื่อนๆสนใจรถบรรทุกสี่ล้อ คันนี้นะครับ ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ